สิ่งที่ทุกข์ใจที่สุดของเมียฝรั่ง กลับเมืองไทยหรือกลับบ้านมา คำว่าเงินเงินทองทองพี่น้องยายจ๋าเอ้ยนะคะอันนี้เราก็มาพูดรวมเลยเนาะในมุมมองของยายจ๋าแล้วก็เรื่องของน้องๆที่เพิ่งจะไปเริ่มต้นมีสามีฝรั่งในต่างแดนหนึ่งยังไม่เข้มแข็งสองงานการยังทำไม่เต็มที่สามเรายังอาศัยเงินของสามีอยู่นะคะความทุกข์ใจ การที่เราไปอยู่ต่างแดนหลาย ๆ คนก็ฝากความหวังไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องนู่นนี่นั่นนะคะฝากความหวังไว้กับเราเนาะเอาจริง ๆ ผู้ เมียฝรั่งทุกคนรวมทั้งยายจ๋าด้วย การได้ก้าวไปได้ผัวฝรั่งหรือการได้ไปอยู่ในต่างแดน เราก็หวังนะ ที่จะทำงานหรือที่จะมีเงินเนาะ เพื่อที่จะ ช่วยเหลือขั้นต้นก่อนพื้นฐานขั้นต้นต้องเป็นพ่อและแม่ก่อนนะคะเราไม่มีบ้านเราก็อยากทำบ้านให้พ่อแม่เนาะเราไม่มีเรามีหนี้สินก็อยากล้างหนี้สินให้กับพ่อแม่ นั่นเป็นจุดแรก ถ้าเราทุนไม่พอนะคะทุนไม่พอเราก็ต้องทำใจ โลกปัจจุบันมันไม่ได้โชค จะใช้คำว่าโลกปัจจุบันไหมโลกปัจจุบันนะคะฝรั่งเขาก็รู้มากเนาะในเรื่องความเป็นจริง และฝรั่งเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร นะอันนี้เปิดโลกกว้างเลยว่าชีวิตฝรั่งก็เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดา เนาะสู้งานขยันมีเงิน ใช้เงินมีกฎเกณฑ์ ไม่ได้ฟุ่มเฟือย ไม่ได้ให้หรือช่วยเหลือพ่อแม่และครอบครัว การที่ฝรั่งช่วยเหลือ คำพูดหนึ่งจะพูดประเพณีนะคะย้อนก่อนประเพณีของฝรั่งเนี่ยเขาไม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ก็คือเลือกด้วยเงิน นะยายจ๋าเป็นคนดูแลปู่ เนาะ แล้วแต่ บางครอบครัว ฝรั่งส่วนมากพอมีครอบครัวปั๊บเขาจะแยกออกไปเป็นส่วนตัว นะคะเพราะว่าฝรั่งเขามีมาตรฐานพื้นฐานเงินเดือนของเขาหลังจากเขาเกษียณเขาก็ไม่ได้ลำบากลูกคำว่าเงิน สำหรับพ่อแม่ฝรั่งเขาจะไม่มาเป็นภาระของลูกเลย ลูกดูแลพ่อแม่ในมุมคือไปช่วยตัดหญ้าไปช่วยทำนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆและพ่อแม่เขาก็จะมีน้ำใจอาจจะตั้งใส่ซองหรือนู่นนี่ให้นะคะอันนี้คือเราอยู่และสัมผัสกับเขา แตกต่างจากคนไทยประเพณีไทยแล้วก็วัฒนธรรมไทย แล้วก็พื้นฐานคำว่าเงินเงินของไทย มันแตกต่างเราก็เปรียบเทียบเท่าเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่เราต้องยึดติดว่า ทดแทนคุณ พ่อกับแม่เป็นพื้นฐานถูก เราทำดีนะคะไม่ว่าทำบุญที่ไหน วัดสักร้อยวัดเราลืมพ่อลืมแม่ก็ไร้ค่านะคะเพราะผู้ให้ชีวิต ถ้าเราไม่มีชีวิตขึ้นมาจากวันนั้น เราก็ไม่มีโอกาสที่จะมี เจริญรุ่งเรืองต้องบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วแต่พินิจพิจารณาเนาะยายจ๋าขอเอ่ยเกริ่นเป็นกำลังใจให้น้อง และทีนี้ถอยหลังมาชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ เรารู้พื้นฐานต้นทุนเงินของสามีและที่เราเลือกที่แต่งงานกับเขา เราจะไปมองชีวิตคนอื่นไม่ได้ยายจ๋าพูดได้เพราะยายจ๋าผ่านพ้นและทำมาเป็น step step นะคะไม่ได้เวอร์วังอลังการ ไม่ได้มาทุ่มเท ครั้งเดียวค่อยทยอยและก็ทำไปตามอัตราแต่หนึ่งสิ่งหลักการสำคัญคือเงินฐานในกระเป๋าตัวเองเพื่อ support ตัวเองฝากถึงน้องๆนะคะเพราะอะไร ผัวเมียการันตีไม่ได้ ว่าจะอยู่กันนานถึงขนาดไหนสองนะคะ เงินมีอยู่ในกระเป๋าเรา ปลอดภัยแก่ตัวเราถ้าเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าย้อนเรียกครอบครัวทางเมืองไทยกลับไปช่วยเราไม่ได้จนนึกถึงข้อนี้เพราะทุกคนเมียฝรั่งส่งเงินกลับไทยเพื่อช่วยแก้ไขปัญหานะส่งมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเพราะนั่นคือปัญหา นะคะจบ คิดแบบนี้เลยแล้วสบายแยกเป็นสัดส่วนให้ถูก นะแยกเป็นสัดส่วนให้ถูกและอ่ะเนี่ย น้องสาววิดีโอที่เข้ามาที่บอกว่ามา4 วันต้องแยกนะวันนี้เดินทางกลับเนาะเพราะน้องอยู่ได้3 อาทิตย์ก็เข้า3 อาทิตย์วันนี้เดินทางกลับทุกข์ใจร้องไห้เสียใจแต่ยังดีนะน้องตอนจะกลับน้องยังวางเงินก้อน200,000ให้กับแม่นะคะวันจะกลับโทรหาแม่แม่ยังด่าซ้ำเนาะอันนี้ก็โอ้ยเห็นอกเห็นใจลูกเจ้าแดแม่จ๋านะความทุกข์ใจของลูกสาวที่เมืองไทยมาไกลนะเพื่อมาเอากำลังใจและอ้อมกอดจากพ่อแม่แต่เงินไม่ถึงไม่พอสร้างความทุกข์ สร้างความทุกข์นะคะความเสียใจนะคะ มันจุกแน่นถึงหัวใจและสร้างปัญหาบวกการแสดงออกของครอบครัวให้ผัวเขาได้เห็นเนาะกลับไปเวลาเขาโกรธหรือทะเลาะกันเขาก็จะเอ่ยเกริ่นว่าครอบครัวหน้าเงินเห็นแก่เงินรีดแต่เงินสิ่งเหล่านี้อย่าได้เกิดกับ ลูกของท่านเลยถ้ายังไม่เกิดนะขอฝากรักษาความรู้สึกตรงนั้นไว้ด้วยสำหรับยายจ๋านี่บอกเลยตรงนี้ไม่มีอันนี้ยายจ๋าขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเสมอถ้าสามียายจ๋ากลับมาบ้านมันเป็นบ้านสัดส่วนนะคะตื่นเช้ามาบอกทุกคนเลยว่าไม่ยุ่งนะฝรั่งนอนอย่าเสียงดังเราไปรวมกันอยู่บ้านแม่ก็คือจบ ถึงเวลา เดี๋ยวเขาก็เดินหาเองเพราะฉะนั้นเราต้องแยกสัดส่วนคำว่าส่วนตัวให้กับเขาให้ได้แต่มันก็เป็นไปได้ยากถ้าเกิดว่าเรายังอยู่กับพ่อแม่พ่อบ้านตาบ้านยายเนาะลูกหลานกันลึบๆมันก็ธรรมดาเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้จะสัมผัสอยู่ร่วมกันแม่กับพ่อหรือกับลูกกับหลานที่อยู่ร่วมกันต้องพินิจพิจารณาเอาใจเข้าไว้เถอะปูทางไว้ให้เขาหน่อยสร้างภาพไว้ให้อุ่นใจเพื่อลูกสาวกลับไปจะได้ไม่เกิดปัญหากับผัวแล้วเวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ เกริ่นกล่าวที่จะช่วยแม้กระทั่งเงินเราก็ตาม อย่าใช้คำว่าเงินมึง มึงทำไมต้องบอกผัวนะ เงินของมึง มึงทำเอง มึงไม่จำเป็นนะ อย่าใช้คำนี้ เพราะคำว่าครอบครัว เปิดใจพูดคุยทุกเรื่องราว ยายจ๋าวันนี้ทำบุญใส่ซอง สามีนั่งดู อันนี้ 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 ยายมาเขาก็ปลื้มใจ คือแรกๆเนี่ยทุกคนจะไม่พูดความเป็นจริง 100% หรอกกับผัวน่ะ เพื่อรักษาครอบครัวไว้ เพื่อเขาเห็นภาพดี ยายจ๋าก็เป็น ไม่ได้โกหก แต่พูดไม่หมด แต่หลังจากที่เราเข้าใจและเปิดใจ และหนึ่งเรามีต้นทุนของเรานะคะ ส่วนของครอบครัวเราแยกเป็นก้อน แยกแยกแยกออกไป เพื่อเราจะทำอะไร เพื่ออุ่นใจ แต่หมดคือจบนะ อย่าคิดใช้เงินหมดกระเป๋าของตัวเอง อันนี้ฝากถึงเมียฝรั่งน้องใหม่ ความทุกข์มันอยู่ที่ใจ ถ้าเราแข็งได้เราอยู่ได้ เราต้องเป็นคนกำหนดนะ จะตามใจพอใจแม่พ่อพี่น้องครอบครัว แล้วเขามีความสุข แต่ตัวเองโศกเศร้าเสียใจในกระเป๋าโบ อย่าทำ ยายจ๋าขอย้ำนะ คำพูดนี้แม่จะพูดเสมอว่ากลัวแล้วห่วงนะ สำหรับยายจ๋านะฮะ นะ แต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งและเรียนรู้ เข้าใจความรู้สึก ไปนาน 4 ปี กลับมาครั้งแรกก็อยากเนาะ แต่เราต้องย้อนความเป็นจริงว่า power ของเราได้แค่ไหนนะทุกคน ชีวิตมันยังอีกยาวไกล ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันไม่ใช่แค่จบเหมือนวันนี้เคลียร์ซะ อ่ะ เอาง่ายๆ เหมือนว่าพ่อแม่บางคนนะคะ ที่เรื่องราวคุยกัน อ่ะ มีหนี้สินก้อนใหญ่ อ่ะ ตั้งใจเลยมาทุ่มเลย ต่อไปนี้แม่สบายละ มีเงินเดือนกินนะ ส่งโอ้ 10,000 ก็โอเค ไม่มีหนี้มีสินละ สองตายายก็อายุยังไม่แก่นะ พอล้างหนี้ล้างสินกลับมาอีก 2 ปี เงินเดือนก็ส่ง หนี้ก็มีเพิ่มเติม อันนี้อย่าทำเถอะพี่น้องเอ้ย นึกถึงหัวใจลูกเจ้านะ เงินก็ส่งเปะนู่นนี่นั่น แล้วเงินใดสิมาเก็บของลูกเจ้านะ ฝากนะคะ ฝากนะคะ ทดแทนคุณ ไม่ทำให้ลูกเดือดร้อน ยายจ๋ายังใช้คำนี้นะ สำรองเงินเจ็บป่วยทุกคนต้องมี เพราะพ่อแม่เราแก่ลงทุกวัน สนองกิเลส หรือว่าความอยาก อยากอวด อยากโอ้ ถ้ามีแรงทำ แต่ถ้าไม่ไหวอย่าฝืน อันนี้ย้ำถึงเมียฝรั่ง เพราะถึงจะทำไปกลายเป็นสร้างความทุกข์นะ สร้างภาระ สร้างปัญหาให้กับตัวเอง มันจะถอยหลังไม่ได้ มันจะถอยหลังไม่ได้ หลายๆ คนเข้ามาตอบในใต้วิดีโอบอกว่า จนหมดตัวก็ไม่เห็นคุณค่าความดีนะคะ นี่คือปัจจัยที่ทุกคนมายืนยัน และสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดคุยกัน ก็ควรจะเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆ รุ่นหลังว่าทำแต่น้อยไปหามากนะ เซฟ ปกป้องตัวเองนะคะ ไว้มีเงินส่วนรักษา ส่วนเจ็บ ส่วนป่วย ยามท่านเจ็บป่วยด้วยเนาะ พ่อแม่ยายจ๋าไม่เคยได้บอกให้ทิ้ง และสักวันหนึ่งเอาจนแบบเป็น5 ปี 10 ปีนะคะแล้วยังรีดเพื่อที่จะไปให้ลูกรักลูกใกล้ตัว ถ้าวันหนึ่งเขาทิ้งขึ้นมานะ มีนะ ปล่อยวาง คนที่จะเสียใจกรรมไม่ได้ไปตกที่ลูกนะ ขอบอก เนรคุณคำแช่งด่าถ้าลูกคนนั้นที่ช่วยเหลือและดูแลตลอดมา มันจะถอยหลังตกไปหาที่ตัวเองยายจ๋าขอใช้คำนี้เลย ถ้าลูกตัดกรรมโดยปล่อยวางและทิ้งทุกอย่าง โดยที่เขาหนักหนาเหนื่อยแรงไม่มีแรงแล้วแถมเงินเขาไม่มีรองกระเป๋าบางคนที่คุยกันยายจ๋าบอกเลยตัดได้ตัด ดัดสันดานตัวเองนะคะไม่ใช่ว่านั่น เพราะคนเคยให้เนี่ยยากมากที่จะปฏิเสธ ปฏิเสธครั้งแรกอาจจะยากพอสองสามแล้วจะโล่ง ถ้าเรา save เงินสัก1 ปี เนาะเราก็เหมือนกับมีสายรอบข้างหน่อยไม่เจ็บไม่ป่วยก็ปล่อยไปหากินได้ก็ปล่อยพอถึงปี1 ปีไม่ส่งเงินใครเราจะมีเงินรองกระเป๋า เพื่อเริ่มต้นวางแผนใหม่ ให้เรามีสำรองในตัวเองทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะอย่าเสียเวลาร้องไห้นะคะคิดแล้วต้องทำคำพูดเราจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อเราพูดแล้วทำนะจ๊ะสาว สู้ๆโชคดีแล้วให้ตั้งใจลุกขึ้นมาทำงานเหนื่อยวันนี้ เพื่อจะมีต้นทุนสำรองตัวเราในวันข้างหน้า แรงยังไหวนะ อย่ากลัวโอกาสเรามีโอกาสแล้วที่ได้ไปอยู่ในต่างแดน ได้มีงานทำและก็ได้มีเงินมา support พ่อแม่ถึงแม้ยังไม่ถึงใจหรือไม่พอในสิ่งที่เขาต้องการเราจงใช้คำว่าเราทำได้แค่นี้ทำเต็มที่แล้ว และเราก็ทำดีที่สุด จงคิดข้อนี้ เพราะคำนี้ยายจ๋าก็ใช้กับตัวเองเช่นกันยายจ๋ายังใช้คำนี้ว่ายายจ๋าทำให้แม่มีความสุข100%ไม่ได้ เพราะแม่ห่วงลูกทุกคน และเราก็ไม่มีพอที่จะไปเสริมเติมส่วนปัญหาที่แกวุ่นวายวิ่งตาม แกก็ต้องยอมรับความเป็นจริง เนาะอยู่กับความทุกข์ที่แกไม่ปลดปล่อย นี่คือข้อปัจจัยสำคัญ อย่าคิดแบกโลกทั้งโลก อย่าคิดเคลียร์หรืออย่าคิดกำหนดชีวิตใคร ถึงแม้เราจะเป็นคนยื่นเงินให้ก็ตาม ไม่มีวัน ใช้คำจากคำพูดยายจ๋าเลย เหตุผลทุกคนมีเหตุผลนะฮะเหตุผลถึงแม้เราจะแนะนำในสิ่งที่ดี มันไม่ใช่สำหรับเขาเขาก็ไม่ทำเขาต้องการแค่ช่วยเหลือต้นทุนเดือดร้อนเท่านั้น แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ไม่ไหว เราก็ต้องหยุดที่ตัวเอง ถ้ามีทำครอบครัวคือครอบครัว แต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องยั้งอย่าลืม คิดถึงตัวเอง และสงสารตัวเอง เงินต้องมีไว้ support ตัวเอง ชีวิตเราก็ยังข้ามขอนยางไม่พ้นนะคะ ต้องนับว่าสู้กันไปยันตายพี่น้องขาอย่าบอกนะคะว่าวันนี้ เนาะ ข้ามขอนยางไม่พ้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับเราเสมอ แต่สิ่งที่เราจะไม่ทำให้เราจิตตกมากมายก็คือ มีเงินไว้ support ตัวเอง อย่าลืมข้อนี้ เห็นแก่ตัวในมุมเก็บเงินให้กับตัวเอง เห็นบ้างก็ดี อย่าบอกว่าใจร้ายใจดำแล้วแต่ใครจะคิด พินิจพิจารณากันให้ถูกต้องนะคะวันละก็ไปพี่น้องนะ อย่าเสียเวลาร้องไห้สาวมากอดกอดกันแล้วลุกขึ้นสู้ทำดีแล้วไม่มีความสุขตลอดเวลานาน เปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองบ้าง แล้วลองเบิงเด้ออันใดใช้ได้ก็เอาไปใช้ได้อันใดบ่ดีก็อย่าสู่เก็บไป นะ <laughs> ลองเบิงลองเบิงไปละจ้า